เกมรับที่ดีคือเกมรุกที่ดี ตึงทำไมวะ โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องอาร์ตข้างสนามกันอีกเช่นเคย ก็หายหน้าหายตากันไปสักระยะหนึ่งน่าจะราวๆ 1-2 อาทิตย์มาแล้ว โอเค วันนี้เรามาทำคลิปนะครับ ในส่วนของการบังคับกองหลังแล้วก็นักเตะ แดนหลัง ที่ดีที่สุดนะครับ วินาทีนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ ก็ต้องเป็น คนนี้เลยครับ วินาทีนี้ในพรีเมียร์ลีกไม่มีใครร้อนแรงเท่าพี่ชายคนนี้ของเราแล้ว นั่นก็คือแฮร์รี่แม็กไกวเออร์นั่นเองครับ โอ้โห ช่วงหลังๆต้องยอมรับว่าในส่วนของพรีเมียร์ลีกเนี่ยแม็กไกวเป็นกองหลังที่ดูดีมากๆในวินาทีนี้เลย ฟอร์มช่วยในการเซฟในช่วงของ ความลำบากของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราเนาะ ก็ช่วยทีมไว้ได้หลายครั้งหลายครานะครับ ก็ตอนนี้มีผลงานดีสำหรับคุณภาพของในทีมที่สวนทางกันเนาะ เขาเรียกว่าอะไรแม็กควายคือพุ่งอย่างนี้เลย ทีมแม่งลงงี้เลย แต่ก็ยังดีที่มีพี่แกช่วยเซฟทีมไม่ทำให้ทีมของเราหลุดทะเลไปนะครับ ก็วันนี้เราจะมาทำคลิปในส่วนของเทคนิคนะครับในการเล่นเกมรับเนาะเทคนิคในการเล่นเกมรับนะครับ ว่าจะมีเทคนิคอย่างไรนะครับ โอเค วันนี้เราก็จะมีการมาสอนทริคนะครับในการเล่นเกมรับให้กับทุกคน โดยทริคของเราเนี่ยไม่ยุ่งยากมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการบังคับกองหลังเอง หรือการต่อบอลหรือว่าการชิ่งบอลยังไงนะครับ เป็นส่วนผสมของเกมรับที่ดีที่สุดนะครับ ที่ทำให้พา พวกเราขึ้นแรง1 ล้านขึ้นไปอย่างนี้เนาะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปชม ในส่วนของการแนะนำในสนามกันเลยแล้วกันเนาะโอเคป่ะ ตรงนี้แล้วก็มาอยู่ที่สนามฝึกซ้อมกันก่อนเนาะในส่วนของการเล่นเกมรับที่ดีนะครับ มันมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างประกอบ หนึ่งอย่างแรกเลยในส่วนของแผงหลัง เพื่อนๆผมคิดว่าน่าจะมีคู่เซนเตอร์ในใจกันอยู่แล้วแหละ ไม่น่ามีปัญหาในส่วนของคู่เซนเตอร์ในการเล่นเนาะคู่เซนเตอร์เนี่ยก็ต้องเลือกตามความเหมาะสมที่เข้าแผนเข้าสไตล์ของเพื่อนๆเองเนาะคือข้อที่1เลยนี่คือควรที่ต้องเลือกตัวอย่าง ผมอาจจะมีกองหลังตัวยืนอย่างเช่นเป็นแฮร์รี่แม็กควายที่ผมใช้อยู่ก็คือตัวเทพของเรานะตอนนี้เนาะเอาไปลง rank เป็นแฮร์รี่แม็กควาย1ตัวยืนปักหลักอยู่ด้านหลัง แล้วก็มีในส่วนของตัว ลูดิเกอร์ก็คอยเป็นตัวปัดกวาดให้ก่อนถึงแม็กควาย ข้อที่2นะครับ การ tackle นะครับ เราห้าม กด speed และ เขาเรียกว่าอะไร รีบเร่งในการเข้าบอลมากเกินไป อย่างเช่นมองภาพนะครับ อย่างเช่นคู่ต่อสู้เนี่ยพยายามเลี้ยงจี้มา พยายามใช้ skill นู่นนี่นั่นหลอกเรา เราห้ามแบบไปกดวิ่ง วิ่งแล้วก็ tackle อะไรอย่างเงี้ย โดยที่แบบว่าให้มันเข้าบอลทำให้ในตัวนักเตะเนี่ยเสียจังหวะเนาะ ก็สมมุติว่าเขาหลอกปุ๊บแล้วมีการเข้าไปเลยเนี่ย โดยที่ไม่ได้มีการอ่านเกมหรือว่าเดาใจคู่ต่อสู้เลย ก็จะ ยากในการเล่นเกมรับทำให้คู่ต่อสู้เนี่ย ผ่านไปได้ง่ายดื้อๆเนาะพยายาม อ่านใจคู่ต่อสู้ และ ตอนที่เข้าบอลเนี่ยต้องเป็นจังหวะที่ทุกคนต้องชัวร์มากๆ คือต้องบังคับ อาจจะเนี่ยครับอาจจะบังคับถอยหลังลงมาถอยหลังลงมาถอยหลังลงมา รอจนจังหวะที่คิดว่าชัวร์ที่สุด แล้วค่อยเข้า tackle เนาะนี่คือ trick ง่ายๆที่ทุกคนสามารถทำได้ ผมคิดว่า ทุกคนก็อาจจะรู้มาบ้างแล้วล่ะ ในส่วนสุดท้ายอันนี้สำคัญมากนะ เคยได้ยินปรัชญาของพวกโค้ชเก่งๆไหมโค้ชเก่งๆ อย่างเช่นเป๊ป กูดิโอล่า
พ่อใหญ่เป๊ปครับมื้อคืนนี้ฮาแลนด์ก็จัดไปอีกหนึ่งแฮตทริกเนาะ
เจเกนคอปอะไรพวกนี้เนาะ เกมรับที่ดีที่สุดนะครับ คือเกมรุกที่ดี เวลาเราเล่นเกมรุกที่ดี เราสามารถบดขยี้คู่แข่งต่อบอล ไม่เสียบอลง่าย พยายามเล่นเกมรุกพยายามเข้าทำแบบชัวร์ไม่มีการวัดดวงหรือเสี่ยงดวง การเข้าทำแต่ละครั้ง คุณต้องคิดว่าคุณต้องได้ประตูแน่นอนมันอาจจะมีจังหวะที่ 50-50 อาจจะเข้าทำได้ แต่ผมแนะนำให้ทุกคนอาจจะเป็นการต่อบอล แม่นยำครองบอล ค่อนข้างที่จะเหนียวแน่น จบสกอร์ได้เฉียบคม พวกนี้ต้องพยายามทำให้ได้ ถามว่ามันเป็นหลักการพื้นฐานที่ทุกคนต้องรู้แหละ แต่ถ้าหากว่าเราทำได้พวกนี้แบบเคยชินแล้วเราเอาไปเตะในแรงอย่างเงี้ย ผม บอกได้เลยว่า เราสามารถไต่แรงล้านพวกนี้ได้สบาย เลยนะครับ หลายๆคนก็ต้องเอาไปปรับและพัฒนาในส่วนของการเล่น ปรับ ความเข้าใจการอ่านเกม จังหวะการเข้าบอลไม่สามารถสอนกันได้จากคำพูดหรือมันอยู่ที่ตัวเราเองแล้วก็การฝึกทักษะในทุกๆวันเนาะ มันจะทำให้การเล่นของเราดีขึ้นนะครับโอเคก็ประมาณนี้เอาเป็นว่าวันนี้เราจะ ไปเล่นในส่วนของตัวเกมแมตช์ให้กับทุกคนดูว่าวิธีการบังคับกองหลังจากทริค ทั้งหมดที่ผมได้พูดไปตอนต้นคลิปเนี่ยมันสามารถเอาไปใช้ได้จริงไหมโดยใช้กองหลังอย่างพี่แฮร์รี่แม็กควายของเรานะครับ วันนี้เราก็ต้องมีภารกิจให้กับพี่แฮร์รี่แม็กควายของประมาณ 3-4 นัดล่าสุดของแมนยูเนาะ ทางอังเดรโอนาน่ากับทางพี่แฮร์รี่เนี่ยก็ช่วยในส่วนของการเซฟ clean sheet ให้กับทีมได้ เราจะไม่เสียประตูเนาะเราจะไม่เสียประตูโดยมีกัปตันแฮร์รี่ของเราเนี่ยยืนเป็นปราการหลังนะครับซึ่งจะทำให้ทุกคนได้เห็นว่าการ เล่นเกมรับที่ดีเป็นยังไง แล้วเล่นเกมรุกที่ดีเป็นยังไง โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันใน เกมกันได้เลยนะครับ ไปเจอกันในเกม มาแล้วครับ ก็เจอกับทางอาร์เซนอล rank 900,000 กว่าๆถือว่าน่าจะตึงอยู่เหมือนกัน ตอนนี้ผมก็อยู่ rank 1,000,100เนาะก็อยู่ rank แชมเปี้ยนแล้วกันแชมเปี้ยนแรกเนาะก็ยังไม่ได้มีการไปไล่ rank อะไรให้มันสูงมากมาย ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปแล้วก็ไม่ได้เล่นด้วย ก็เดี๋ยวยังไงฝากทุกคนติดตามคลิปนี้แล้วก็ไปแสดงความคิดความเห็นในคอมเมนต์ของผมได้เนาะในช่องอาร์ตข้างสนามแล้วกันแล้วมี กัปตันแฮร์รี่แม็กควายนะยืน
Mario Alberto Kempes.
ด้านซ้ายที่จริง
Ya se siente la emoción previa a la disputa de este partido entre dos grandes equipos.
ต้องกลับไปยืนขวาหน่อย นะ เอาครับมาดูเกม
Esto es especial.
เฮ้ยใจเย็น ได้ชู
Si te digo la verdad, anoche no dormí esperando este encuentro.
นี่ แฮร์รี่ ภารกิจของเราวัน นี้คือห้ามเสียประตูนะครับ
Ojalá que sea entretenido.
ครับ ลุยส์ ดิอาซ เนี่ยครับผมจะพยายามครองบอลนะ
Teo Hernández.
นี่คือหนึ่งในเกมรับที่ดีของผมเลยนะพยายามครองบอลให้มัน
Teo Hernández. Luis Díaz.
แน่นเหนียวเหนียวแน่นนะ ครับ
Teo Hernández recibe.
ไม่เสียบอลง่าย
Luis Díaz.
ครับมา ดิอาซเห็นขวาวางไปเลยครับถึงเคียซ่าพักได้
Chiesa.
ดวลกับเมนดี้โยกหนีแล้วจังหวะนี้รอเพื่อน เติม
Y ahí le llega la ayuda.
นี่ครับผมจะไม่อะไรที่เสี่ยงปุ๊บผมจะไม่จ่ายนะเนี่ยอย่างเงี้ยจังหวะเนี้ย
Acá con esto gana.
เนี่ยผมจบเลยเนี่ย 1-0 โอ้โห
Le va a pegar.
นี่ไง แกรี่ดิดิเกอร์เลยครับเป็นไงเป็นไง
¡Gol!
ประมาณนี้เลย นี่ครับต่อบอล เอาชัวร์นะ
Ahí está, es oficial el primer festejo del partido.
เป็น หนึ่งใน สูตรสำเร็จนะครับเขาเรียกว่าเป็นหนึ่งในสูตรสำเร็จนะครองบอลที่ดี
Es turno del Arsenal de mover la pelota y de darle respuesta a este partido.
ถือว่าเป็นเกม รับที่ดี การเขาเรียกรุกที่ดี คือรับที่ดีไม่เสียประตู
Marquisio.
อาจจะเสียแหละแต่ มันเขาเรียกว่าอะไรถ้าเราครองได้ทั้งเกม
Marquisio.
ยังไงก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะเห็นนะ
Pelota de Chiesa. Ha cortado muy bien y tiene la chimbomba de nuevo.
แย่ง ได้อีกแล้ว ครับมา ให้มาแฮร์รี่ กกชู ครับกกชูลุยมาด้านซ้ายหลุยส์ดิอาร์
Luis Díaz.
สโยก สับหลอกหนึ่งทีไม่ยอมให้เลยครับย้อนคืน มาดีก็มาดีครับวอลเลอร์ก็มาดีครับ
Yves Bissouma.
เอ้า <laughs> อีบิช มาเกือบแย่
Se viene y está acompañado.
ต้องย้อนคืนก่อนลีดิเกอร์ให้ทางดิอาร์ส
Juega Luis Díaz.
ฝากกกชู เบิ้ลหนึ่งที่โอ้โหจังหวะนี้
Ahora es del Arsenal.
นี่ไงเขาเรียกว่า ไปโชว์เยอะไงไปโชว์เยอะ เลยจังหวะนี้แหละเราจะได้มาดูการเล่นเกมรับเนี่ยครับเราพยายามถอยล่นก่อนนะเราจะไม่ไล่แดนบนนะเราจะไม่ไล่แดนบนเราพยายามถอยเล่นเกมรับอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะเข้าบอลมายากนะเนี่ยเห็นนะเขาจะจ่ายติดตลอดเพราะพี่ล่นเกมรับลงมาอ้าวครับจังหวะนี้พี่ยังไม่เข้านะ
Advíncula. Claudio Marquisio. Chiesa.
พี่ยังไม่เข้านะจ่ายไหมไม่จ่ายครับพยายามวนก่อนแต่จังหวะนี้ให้มา
Ahí va el ataque del Arsenal.
แฮร์รี่เป็นไงอ่ะนี่ครับแม่นจัดเลยแฮร์รี่
Se puede venir el empate.
แม่นจัดเอ้ยใจเย็น อย่าครองบอลหน้าบ้านพี่
Sandro Tonali.
เนี่ยแบบคนพวกนี้ เล่นอันตราย
La pelota para Tonali.
เหมือนกันนะเวลาแบบนี่ไง สวย
Pierde la pelota el Arsenal.
ไปเลยครับเดี๋ยวให้ขวามาเคียซ่าฝากถึงแกรี่ดิดิ เกอร์เข้า
El árbitro que nos dice que se ha terminado la primera parte.
หมดครึ่งแรกนะ ครับ ไง 1-0 1-0 ถือว่ามาได้ดีนะมาได้ดีนะ มาได้ดี อ้าวโอเคมาดูครึ่งหลังครับ
Arrancamos la segunda parte con la afición regresando a la emoción.
เมื่อกี้นี้แฮร์รี่มีการเข้า tackle ที่ดีไปหนึ่งครั้งแล้วนะ กัปตันแฮร์รี่พี่อะ แฮร์รี่บวก20นะไอเทน 20เม็ดแดงเลยไง
Yves Bissouma. Pelota de Chiesa.
ไม่รักจริงไม่มีในทีมนะบอกก่อนไม่รักจริงไม่มีในทีมนะอ้าวครับมา
Transporta el balón.
เขียซ่าเห็นไหม กองหลังพี่แทบไม่ได้ทำงานเลยนะพี่พยายามคลองเพื่อแบบว่า ไม่ให้บอลไปยากลำบาก
Hacen un gran trabajo para sumarse todos atacando.
ใน แดนหลังพี่นะ บุกตลอดครับอาจจะแบบไม่ได้จบสกอร์ปึ้งปั้งแต่พี่เอาชัวร์ทุกดอกนะพี่บอกเลย
Luis Díaz.
คือจบทีก็ต้องได้เขาเรียกว่าอะไรยิงทีก็ต้องได้แบบ
Orkun Kökçü.
ได้ลุ้นประตู
Federico Chiesa.
มันอาจจะดูแบบ อึดอาดยืดยาดหน่อยแต่เนี่ยครับ นี่
Atento que está Chiesa.
โอ้โห
Le pegó.
เป็นไง พี่บอกแล้ว เกมรับที่ดีคือเกมรุกที่ดี
¡Gol! Dos tantos que los separan ahora lo llevan a conseguir tranquilidad en el partido.
2-0 ของ อะไรวะ เนี่ยเฟเนบาเช่นะครับจากเฟเดริโกเคียซ่าดูปั่นด้วยซ้ายเป็นไงโค้งๆ ก็
Fíjate bien, Fernando, ¿eh?
ถ้าใคร
Está
เขาเรียกว่าอะไร
presionado por
อยาก
prácticamente toda la defensa, pero
เก่งขึ้นพี่ก็แนะนำ
qué manera de resolver
ให้พยายามฝึกต่อบอลครองบอลเด้อ
algo que parecía bastante difícil.
ต่อบอล ครองบอลแล้วก็บังคับกองหลัง พยายามอ่านใจคู่ต่อสู้ ทริคสำคัญเลยคือการอ่านใจคู่ต่อสู้นะมันจะทำให้เราอ่ะรู้ทันเขาเวลาแบบเอ้ยเขาส่ง บอลเราจะเอานักเตะเราบังคับไปดักตรงไหนอะไรเงี้ยเราสามารถแบบ
Michael Ballack. Federico Chiesa.
คิดล่วงหน้าไว้ก่อนในจังหวะนี้เขาวิ่งปุ๊บพี่จะจ่ายโอ้โหไม่ชัวร์ว่ะ
Gran anticipo.
แต่ก็นี่แหละดูเดี๋ยวพี่จะถอยล่น มองเห็นแล้วว่าตรงนี้ตรงกลางเขาจ่ายไม่ได้เขาต้องพลิกแล้ว
Chiesa.
นี่เห็นไหมแล้วไปต่อ เดี๋ยวพี่มี
Claudio Marchisio.
ด้านในเขาจะโยกปุ๊บเนี่ยเขาจะไปไหนไม่ ได้หรอก
Y míralo cómo se ve el mundo.
เฮ้ยใจเย็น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 นี่ไง
Marchisio.
เห็นนะที่เข้าชัวร์ทุกดอกนะพี่บอกเลย
Gary Lineker.
เอาครับแกรี่ลิเกอร์เอ้ยห้ามเสียประตูนี่หว่าลืมไป
Ahí está Kökçü.
บกชู ให้ด้านซ้ายไปไม่ได้ก็เราจะไม่รีบครับเบรก
Quedan 10 minutos por jugar.
จังหวะ แล้วให้ตรงกลาง
Escucharon 10 minutos.
ขอคืนโดนปั๊มได้ของทางเอนโซเลยครับแล้วเสร็จ
Se les escapó la pelota.
ให้ตรงกลางวอลเลอร์โอ้โหแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วเอนโซรอเพื่อนเติมเอนโซ
Enzo.
รอเพื่อนเติมแล้วไหลจังหวะ นี้รอสัญญาโอ้โหเซฟ
Puede llegar al descuento. Muy buena tajada de este arquero.
เอาครับคู่หูแฮร์รี่กับทางอังเดโอนาน่ายังเซฟช่วยทีมไม่ได้คนละหนึ่งเลยครับแต่จังหวะนี้โขกทิ้งได้ แล้วเอน
Ha recuperado a ver qué puede hacer con la pelota.
โซก็จ่ายไม่ดีก็เป็นทางแกรี่ดิดิเกอร์จะพาหนีได้สุดท้ายก
Se termina el partido.
็
Qué gran victoria para este equipo visitante.
เกมแรก และเกมเดียวเลยครับ ทำภารกิจสำเร็จครับเก็บ
Bueno, la verdad que al caer este segundo gol, el alivio
แอส ซิสต์ เก็บ clean sheet ได้ไม่ให้เสีย
es generalizado.
ประตู 2-0 ตามภารกิจที่ตั้งไว้ในตอนต้นคลิปครับโอ้โหยังสุดยังตึง
Tardó un poquito en caer, pero al final llegó la tranquilidad.
ดู ยิงเข้ากรอบเห็นปะยิงเข้ากรอบ2ครั้งเป็น2ประตูเห็นไหม2ครั้งเป็น2ประตู การครอบครองบอลพี่ครองบอล 62% นี่เป็นทริคเลยนะอันนี้สำคัญกว่าการเล่นเกมรับอันอื่นนะคุณครองบอลได้ถือว่าคุณชนะครับครองบอลได้ต่อบอลได้อย่างน้อยคุณไม่แพ้พูดแบบนี้แล้วกันอย่างน้อยคุณไม่แพ้ความแม่นยำพี่ส่งบอลแม่นยำ 90% เลยนะ 90% ต่อ 85% อันเนี้ยแสดงให้เห็นชัดๆเลยว่า เกมรับเล่นดีก็ส่วนหนึ่ง แต่ถ้าคุณเล่นเกมรุกดี มันก็ ไม่มีอะไรที่ ต้องคิดมากเลย อย่างน้อยคุณคว้าชัยไปแล้ว 60-70% ถ้าคุณครองบอลได้ ควบคุมเกมได้ แล้วที่เหลือก็คือการจบสกอร์ของเราแค่นั้นเองนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็เอาเทคนิค ที่มันธรรมดา แสนธรรมดา แต่เขาเรียกว่าอะไร เอามาดึงศักยภาพ แล้วก็มาเล่นให้กับทุกคนดู ผมหวังว่าคลิปนี้ก็อาจจะช่วยให้กับทางผู้เล่นมือใหม่ fcmobile ของเราได้ดูคลิปแล้ว เอาไปฝึกและพัฒนาต่อเพื่อจะได้เก่งขึ้น แล้วก็เอาไต่ rank ขึ้นมา แล้วจะได้มาดวลกันใน rank แชมเปี้ยนเนาะ rank แชมเปี้ยน rank ล้านของเราเร็วๆ ไวๆ นะครับ โอเคสำหรับวันนี้อาร์ตข้างสนามก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบ ยังไงฝากกดไลค์ฝาก Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกัน เดี๋ยวว่ากันใหม่เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวลาไปก่อน สวัสดีครับ นี่กราบสักหนึ่งที โอเคไปแล้วครับ สวัสดีครับ